เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับลุงมิ้นอีกแล้วเนาะในเกม Douluo Dalu นะครับสัประยุทธ์วิญญาจารย์หรือว่าเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกม Yulgang Global รวมไปถึงเกมในแพลตฟอร์ม Steam อื่นๆนะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายอาทิเช่น Free Fire นะครับ Seven Knights 2 ROV Ragnarok M Eternal Love Ragnarok X Next Generation นะครับ PUBG Mobile และอื่นๆอีกมากมายลุงก็ขอแนะนำเจ๊น้ำการค้านะครับเปิดบริการมาแล้วมากกว่า 5 ปีเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยแน่นอนต้องเจ๊น้ำการค้านะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกมไหนแล้วเราก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปของลุงไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็พอดีว่าลุงรอวันนี้มานานแล้วนะครับวันที่จะเลเวล 45 นั่นเองนะครับเพื่อจะมาสุ่มกาชาตู้ถังซานอาวุธลับนั่นเองนะครับวันนี้ก็ครบแล้วนะครับก็ช่วงเช้านี้มานั่งเล่นจนเลเวล 45 แล้วนะครับแล้วเราก็จะเข้าไปสุ่มกันดีกว่านะครับไปปลุกพลัง ตามหาถังซานอาวุธลับกันดีกว่านะครับก็จะมีตั๋วอยู่สุ่มอยู่ประมาณ 50 ตั๋วนะครับซึ่งลุงดองไว้เนาะก็ความโชคดีวันนี้เท่ากับศูนย์เลยนะครับเหมือนจะเป็นโชคร้ายยังไงไม่รู้ความโชคดีนะครับหรือว่าความโชคดีคือศูนย์เลยนั่นเองนะครับเรามาดูที่ค่าโชคดีแป๊บหนึ่งเขาบอกไว้ว่าทุกครั้งที่เราปลุกพลังครบ 200 ครั้งนะครับจะได้รับอาวุธลับ SSR อย่างต่ำ1ครั้ง เนาะและจำนวนที่สะสมก็คือ 200 นะก็คือการันตีนั่นเองนะครับต้องสุ่ม 200 ครั้งโหยมันจะ หาเรื่องโหดไปไหนเนี่ยทั้ง 200 ครั้งเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเมื่อค่าโชคดีเต็มการปลุกพลังครั้งถัดไปจะได้รับหนึ่งในวิญญาจารย์หรืออาวุธลับดังนี้นะครับนี่ก็จะเป็น เทียบเชิญยมบาลเข็มมรสุมบุปผานะครับแล้วก็วิญญาจารย์หรือว่าตัวระดับ SSR ตามนี้เลยนะครับโอเคไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า10ครั้งแรกนะครับ10ใบแรกเริ่ม ขอให้เจ้าโชคดีเขาบอกอย่างนี้นะครับ ก็หวังว่าจะโชคดีนะครับ ยังไง โอ้โหโชคดีจริงๆฟ้าล้วนๆเนี่ยโชคดีจริงๆเลย ฟ้าล้วนเลยเนี่ย ยืนยัน ค่าโชคดีเรามา10แล้วไป10ครั้งต่อไปนะผู้ชม ฮึบปล่อยตอนสีทองนี่แหละ ยังไง มาลุ้นกันดูซิว่าจะได้เหมือนคนอื่นเขาบ้างไหมโอ้โหสีม่วงมา2ใบ สีม่วงมา2ใบนะผู้ชม
我永远是史莱克学院的一员。
เออหือ ไปละ20ใบนะครับ20ใบยังไม่ออกนะมาอีกหน่อย รอบที่30นะครับ กดตอนนี้แหละที่เผลอ สีทองมาปล่อยเลย ดูดิว่าสูตรนี้จะใช้ได้เปล่า โอ้โห3รอบแล้วนะ30ใบแล้วความเกลือยังมาเยือนอยู่เรื่อยๆ
一花一世界。
โอเค มา ครั้งที่40นะครับท่านผู้ชมไปกันต่อ โอ้โห อะไรจะเค็มปานนี้
没有废物。
เราต้องกดแชร์เราจะได้1ใบใช่ไหม อ่ะ โอเค ได้มา1ใบนะครับเป็น11ไปกันต่อ ขอ มั่งเหอะ50ใบสีทองมาแล้วท่านผู้ชมสีทองมา1ใบแล้วใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าเนาะน่าจะไม่ใช่นะ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นตัวซ้ำ <laughs> โอ้ยเป็นตัวกูป๋อแน่เลยดูทรงแล้วอ่ะเหมือนมากเลย นั่นไงจริงๆด้วย
是一种
ตัวซ้ำโอ้ย <laughs> สรุปว่า50ใบเราหรือว่า50ครั้งเราไม่ออกเลยท่านผู้ชมเกลือมากเค็มปีเลย นะครับเค็มจัดๆเลย ไหนๆก็เหลือใบสุดท้ายแล้วนะ มา ขอแบบใบเดียวเลยแล้วกัน ครั้งสุดท้ายนะครับ ใบสุดท้ายแล้ว สีขาวมาเลย โอเค โอเคครับท่านผู้ชมก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนาะว่า50ใบนะครับตู้ถังซานอาวุธลับไม่มาเลยสักตัวหนึ่งนะครับโอ้โหสุดยอดเลยของความโชคดีจริงๆนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ลุงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนละกันเนาะสำหรับคลิปสุ่มกาชา50ใบมาแบบสั้นๆมาไวไปไวนะครับพร้อมกับความเค็มนะครับโอเคบ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ